ยิ่งอยากรู้ อะไรก็ที่เรียกว่าลับมากคนยิ่งอยากรู้มากขึ้น อะไรก็ช่างที่เขาเรียกว่าลับที่สุด คนยิ่งอยากรู้มากที่สุดวันนี้หากคุณจะบริหารราชการแบบลับๆคุณจะเข็นฆ่าประชาชนคุณอยากจะปิดประเทศไทยคุณอยากจะทำอะไรคุณทำไปแต่ขอให้รู้ว่าคุณเท่านั้นคือคนกลุ่มน้อยในประเทศไทยและคนกลุ่มใหญ่คนส่วนมากคนที่เขาเป็นเจ้าของแผ่นดินเขาไม่เอากับคุณไอ้พวกอำมาตยาธิปไตย เขาไม่เอากับคุณนะ วันนี้หลายท่านโทรเข้ามาบอกว่ายังดูสถานีโทรทัศน์ของเราได้บ้างไม่ได้บ้าง หลายท่านมีความขุ่นข้องหมองใจ ว่าเราจะไปยังไงต่อไป หลายคนมีความรู้สึก ว่าเรา กำลังอยู่ในสถานการณ์ใดแต่พี่น้องครับวันนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่า เรามารวมกันเพื่อฟังการปราศัย ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าเรามารวมกันเพื่อเรามาฟังดนตรีหรือมีหัวใจร่วมกันวันนี้สิ่งเดียวที่มันปรากฏภาพให้เห็นชัดๆก็คือการรวมตัวของพี่น้องประชาชนที่อยู่ณที่แห่งนี้แค่นั่งนิ่งๆแค่นั่งนิ่งๆนี่คือความน่ากลัวที่สุดของรัฐบาลชุดนี้ หากคนทั้งประเทศออกมานั่งบนถนนแค่นั่งนิ่งๆไม่ต้องทำอะไรนี่คือความน่าหวาดกลัวและน่าสะพรึงกลัวที่สุดที่อำมาตยาธิปไตยมันจะเหยียบหัวคนไทยต่อไปอีกไม่ได้อีกแล้วในอนาคต พี่น้องครับ